นรกมันรออยู่เราอยู่กับเราทุกวินาทีอยู่แล้ว
ค่ะ
มันไม่ได้แปลกอะไร
อืม
มันไม่จำเป็นต้องรอเดือนเจ็ดเดือนไหนก็ได้
ค่ะ
เราคิดไม่ดีพูดไม่ดีทำไม่ดีแป๊บนึงก็ลงนรกแล้วมันไม่ได้ยากอะไร
จริง
บอกว่าเดือนนี้เป็นเดือนเจ็ด
ค่ะ เดือนเจ็ด
อ่า
อา เดือน เจ็ด
ทุกปีช่วงเนี้ย ช่วงกลางปีเนี่ยก็เป็นช่วงที่ทำบุญให้กับเออใช่
ผู้ที่ล่วงลับ
อ่า
ไหมใช่ไหมแล้วก็อย่างยิ่งทางมหายานเนี่ยเราก็จะมีความเชื่อว่าประตูนรกมันจะเปิด
ค่ะ
อาครับ
อืม
อ่า มันก็มีตำนานเช่น พระโมคคัลลานะลงไปโปรดพระมารดาในนรกนู่นนี่นั่นก็มี
อา
อันนี้คือเรื่องเรื่องเล่านะ
อืม ค่ะ
เอ่อองค์พระกสิติคัน แหวกเปิดปุ๊บแล้วก็ไปโปรด
ค่ะ
สัตว์โลกที่ตกนรกก็มี
อา
นี้อืม
หรือว่าเราสามารถ connect กันได้ว่าผีสัมภเวสีก็จะมาแล้วเราก็ต้องทำบุญสารทจีน อันนี้ตามตามตำนานที่มาที่ไปอ่ะมันก็คือเป็นแนวความคิดเต๋า
เก๋า
เต๋าในในยุคใหม่นะ เต๋าเขาก็จะนับถือดินฟ้าอากาศ
ค่ะ อืม
ธรรมชาติอยู่กับธรรมชาติก็จะมีเอ่อสมัยก่อนเนี่ยเต๋าก็จะมี
ธรรมชาติ
พิธีกรรม
ค่ะ
อืม
ในการไหว้สามอย่างคือไหว้ฟ้า ไหว้ดิน ไหว้น้ำ
ฟ้าดินน้ำอืม
อ่าก็คือธรรมชาตินี่แหละอ่า
ค่ะ
ไหว้ฟ้าสิบห้าค่ำเดือนหนึ่ง
สิบห้าค่ำ
อืม
ปีใหม่
เดือน หนึ่ง
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
อา
พอกลางปีก็สิบห้าค่ำเดือนเจ็ดช่วงนี้แหละ
อ๋อค่ะ
ก็สารทจีนแล้วก็ว่ายน้ำสิบห้าค่ำเดือนสิบก็คือปลายปี
อืม อืมอ๋
ทีหนึ่ง
อืม
อ
ก็จะเป็นสามประเพณี
อืม
ซึ่งมันจะใจความสำคัญที่คนคนจะรู้สึกตระหนกกันมากก็คือช่วงสิบห้าค่ำเดือนเจ็ดคือกลางปีนี่แหละ
เดี๋ยว
ก็ช่วงเนี้ย
ตระหนกก็แปลว่าตกใจสิ
ก็ตกใจนิดนึงว่ามันช่วงสารทจีนมันเป็นการที่บอกว่ามนุษย์จะมีความเข้าเข้าใกล้นรกภูมิเยอะที่สุด
เออเออ
เหมือน
อืม
เพราะอะไรอ่ะ
ประตูนรกเปิดอะไงก็ใช่กระดวงวิญญาณมาเราจะได้ทำบุญให้กับผู้ล่วงลับได้
อาๆ ๆ
แป๊บหนึ่งนะ
เหมือนให้โอกาสอะ
คำว่าประตูนรกเปิดเนี่ยพี่เห็นตอนนี้กำลังเป็นไวรัลเลยนะเออวันวันนะเขาเปิดแล้วยังไงคือญาติพี่น้องหรืออะไรก็แล้วแต่เขาก็จะมาเยี่ยมเยียนเราตามความเชื่อเขาอย่างนี้ไหม
ไม่รอด
ไม่ไม่อันนี้อันนี้คือความเชื่อแล้วแต่คนเชื่อแค่แค่เล่าเป็นเรื่องเล่าให้ฟังเฉยๆนะ
ไม่ใช่ อ๋อ
อา ครับ
อืม
มันก็เป็นแบบคือเขาถือกันว่าเอ้ยถ้ามันมีคือเราจะทำบุญให้กับผู้ล่วงลับอ่ะมันเป็นช่วงเวลาที่ดี
ค่ะ อ
อ
เหมือนก็แบบว่า
ื
ืม
ม
เขาอนุญาตให้เป็นกรณีพิเศษช่วงนี้อะไรประมาณนี้นะ
เอามาเจอกัน อ๋อ
เออแต่ผมไม่ได้บอกว่าเป็นเรื่องจริงนะ
อืม
โอเคโอเค
เล่าให้ฟังเฉยๆให้ให้แบบให้มันเป็นปกติเฉยๆแล้วก็คราวนี้เนี่ยเรื่องของเรื่องก็คือว่าเขาบอกว่าจริงๆแล้วช่วงนี้คือคนชอบบอกว่าเป็นช่วงที่มันเป็นเดือนไม่ดีหรือเปล่า
เป็นความเชื่อเขา อื
อืม
ม
จริงๆแล้วช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีมากเพราะเรามีโอกาสทำบุญได้ทั้งกับคนเป็นและคนตาย
ค่ะ
อืมใช่ครับ
ถูกไหม
ใช่ใช่
คุณไม่คุณไม่จำเป็นต้องเชื่อนะ
อืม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 
ไอ้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องแบบความเชื่อล้วนๆเลย
ค่ะ
ก็ไม่จำเป็นต้องเชื่อแต่ก็เล่าให้ฟังมันก็มีที่มาที่ไปมันก็เลย
อืม
เอ่อเป็นเรื่องว่าอยากจะให้อธิบายให้ฟังว่าเอ้ยมันมีการทำบุญให้กับคนทั้งคนเป็นและคนตายบางทีเราจะมีความเชื่อต่อไปอีกว่าคนดีคนมีบุญเนี่ยผียังคุ้ม
อืม อืม
อืม
เราทำอะไรก็ตามนอกจาก connection ที่เกิดขึ้นในโลกปัจจุบันแล้วมนุษย์แล้วอ่ะ เราจะมี connection กับโลกอื่นไหม
อ
เอื ออาจจะได้เป็นคนมีบุญว่าพึ่งได้ทั้งคนพึ่งได้ทั้งผีพึ่งได้ทั้งเทวดาพึ่งมันได้หมดเลย
ม อ๋อ
ที่พูดเนี่ยเพราะว่าส่วนหนึ่งนะแค่ส่วนหนึ่งเฉยๆของเรื่องสารท
อืม ค่ะ
เดือนเจ็ด
สารท เดือนเจ็ดอืม
สามเดือนเจ็ด
เรื่องสารทจีนเนี่ยซึ่งเป็นความเชื่อโบราณโบราณจริงไม่จริงนี่ผมไม่ได้สนใจอะไรเลย
ค่ะ ค่ะ
บอกเลยว่าไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นว่าจะเปิดประตูนรกหรือเปล่าไม่รู้อย่างเงี้ยนรกมันรออยู่เราอยู่กับเราทุกวินาทีอยู่แล้วมันไม่ได้แปลกอะไรมันไม่จำเป็นต้องรอเดือนเจ็ดเดือนไหนก็ได้เราคิดไม่ดีพูดไม่ดีทำไม่ดีแป๊บนึงก็ลงนรกแล้วมันไม่ได้ยากอะไร
อืม ค่ะ อืม ค่ะ จริง อืม
งั้นเนี่ยไม่ว่านรกภูมิจะเป็นอะไรยังไงก็ตามเนี่ยก็คือบอกว่ามันเป็นความเชื่ออย่างหนึ่งเนาะการที่เราบอกว่าเฮ้ยมันเป็นช่วงที่แย่ๆเนี่ยเราทำตัวเป็นที่พึ่งดีกว่าไหม
ค่ะ อืม
อืม
การที่เราบอกว่าเราจะไปพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นู่นเนี่ยต้องไหว้อันนั้นแล้วเราจะอยู่รอดปลอดภัย
อืม ค่ะ
ต้องไหว้อันนี้ต้องเคารพอันนั้นต้องมันไม่รู้ดิไม่ว่าจะเป็นคน
อืม ค่ะ
คนสัตว์สิ่งของและไม่ใช่คนใดๆ
ครับ
ค่ะ
ก็ตาม
อืม
เราควรจะทำตัวเป็นชาวนาถาที่ดี
อืม
ใช่ไหม
ชาวนาค่ะ
เรื่องชาวนาถาในความหมายของพระพุทธองค์ก็คือบอกว่าเราทำตัวให้มีกระบวนการกระทำที่ทำให้ตัวเองเป็นที่พึ่งได้
อืม
ไม่ใช่บอกว่าฉันเป็นที่พึ่งได้จบ
อืม
อืม
เคลียร์อีกที
ค่ะ
เราต้องใส่ใจและทำกระบวนการทั้งสิบอย่างเนี่ยให้ตัวเราเองเป็นที่พึ่งได้ไม่ใช่บอกว่าฉันเป็นที่พึ่งของตัวเองจบ
ค่ะ อืม
อืม
ไม่ได้กระบวนการทั้งหลายแหล่ทั้งสิบอย่างเนี่ยโทษนะวันนี้เลยใช้งานน้อย
อืม
สิบอย่างที่ว่าเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ก็คือที่สำคัญคือเราทำตัวเรา
ครับ
ให้มันดีพร้อมถูกไหม
อืม
การที่เราทำตัวเองให้ดีพร้อมแล้วคนอื่นเขาก็มาช่วยเราเองอ่ะ
ใช
อา
ไม่ต้องไป
่
ใช่
ร้องขออะไรก็ได้ด้วยซ้ำหรือถ้าร้องร้องเบาๆเขาก็ช่วย
อืมค่ะ อืม
คนไม่ทำเลยอ่ะไม่อยู่ในศีลเลยร้องให้ตายไงเขาก็ไม่ช่วยอ่ะ
ค่ะ อืม จริง
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเราพอเรามีคนมาช่วยแล้วเนี่ยเรายังมีคุณสมบัติเหล่านี้ครบ
ค่ะ อืม
เราก็ยังสามารถช่วยคนอื่นหรือเป็นนาถาหรือเป็นที่พึ่งให้คนอื่นได้อีก
อืม
อืม
และเน้นว่าทุกคนทำได้
ทำได้ค่ะ
อืมเพราะนั้นก็เลยเชิญชวนว่าไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนอะไรยังไงก็ตามเรามาเป็นชาวนาถากันเถอะ
ยี่ฮีเข้าแก๊งเร็ว
กิ้ว
เนาะ
อืม
ครับ
อีกทีหนึ่งในพุทธพจน์บอกว่าเธอทั้งหลายจงเป็นผู้มีที่พึ่งอยู่เถิดเป็นผู้มีที่พึ่งอยู่นะ
ค่ะ
พึ่งเขาเราเขาพึ่งเรา
เป็นผู้มีที่พึ่ง
อย่างอย่าเป็นผู้ที่ไม่มีที่พึ่งอยู่เลยถ้าเราไม่มีช่วยไม่มีใครช่วยเราเลยแล้วเราก็ช่วยใครไม่ได้เลยอย่างเงี้ยอย่างนี้ใช้ไม่ได้ละใช่ไหม
อืม อยู่ อนาถา อืม ค่ะ
อืม
บุคคลที่ไม่มีไม่มีแบบใครที่พึ่งเลยไม่ว่าจะพึ่งเขาหรือให้คนอื่นพึ่งได้เนี่ย
อืม
ย่อมอยู่เป็นทุกข์ชัวร์
ใช่
อืม
อืม
แน่นอน
ค่ะ ก็มาเป็นชาวนาถาด้วยกัน
ที่ ที่ตอนแรกบอกว่าผมไปเจอไอ้ขวดคำนี้มาที่บอกว่าเกิดมามีแต่คนช่วยเหลือก็คือเป็น
อืม
เป็นผู้มีบุญ
คนมีบุญ แต่เกิดมาแล้วสามารถช่วยเหลือคนอื่นได้ไม่ต้องสามารถช่วยเหลือคนอื่น
อืม
มีบุญมากกว่า
ใช
อื่
อืม
ม